ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Ladapar สตอรี่ค่ะ เปิดคลิปมาคลิปแรกของ roadtrip เที่ยวเหนือของอ้อในวันนี้นะคะ เริ่มต้นจากกรุงเทพสิงห์บุรีพิษณุโลกนะคะ จะพาทุกคนไปไหว้พระนอนจักรสีห์และกินก๋วยเตี๋ยวห้อยขาริมน่านกันค่ะ ก็จากกรุงเทพนะคะ มุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดสิงห์บุรีค่ะทุกคน
ตอนนี้อยู่ที่ ปั๊มปตท.นะคะ จะไปวัดพระนอนจักรสีห์เราแวะพักรถที่สิงห์บุรีแล้วก็แวะเติมลมนะคะ ทุกคนดูข้างหลังดิสวยมาก
ก็ขณะที่แวะปั๊มนะคะ เติมน้ำมันหากาแฟกินนะคะ ทุกคนก็ดูสิบรรยากาศสวยมากจนอดที่จะเก็บภาพมาฝากทุกคนไม่ไหวเลยค่ะ
ทุกคนคะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัด พระนอนจักรสีห์นะทุกคนอ้อมมาแวะไหว้พระนะคะนี่
วัดพระนอนจักรสีห์วรวิหารเนี่ยนะคะ เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีที่ตั้งอยู่ตำบลจักรสีห์อำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีนั่นเองนะคะ เดินเข้ามานะคะ ก็จะเห็นหลวงพ่อโตนะคะ องค์ใหญ่มากๆนะคะ ให้เราแวะกราบไหว้นะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ
ชอบตรงนี้ นี่มีถุงให้ใส่รองเท้าด้วยค่ะ หนูอยู่วัดค่ะ บางทีก็อยากจะเอาแมวมาบริจาค ก่อนทำบุญอันนี้คือดีมากอะ
สันนิษฐานว่าวัดนี้สร้างสมัยก่อนกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีนะคะ แล้วก็ภายในวิหารที่เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธไสยาสน์ขนาดใหญ่ ซึ่งมีพุทธลักษณะแบบสุโขทัยที่มีความงดงามอย่างมากเลยค่ะ และนี่ก็คือหลวงพ่อพระนอนจักรสีห์นะคะ เป็นรูปของพระพุทธเจ้าปางไสยาสน์เทศนาปาฏิหาริย์แก่อสุรินทราหูนะคะ ผู้เป็นยักษ์เพื่อลดทิฐิของอสุรินทราหูที่ถือว่ามีร่างกายใหญ่และ โตกว่ามนุษย์เป็นหลายเท่านะคะ หลวงพ่อพระนอนเนี่ยก็คือจึงเป็นพระพุทธรูปที่ใหญ่และยาวสร้างโดยท้าวอู่ทอง มีความยาวถึง 3 เส้น 3 วา 2 ศอก 3 คืบ 7 นิ้ว ประมาณ 47.40 เมตร โดยชี้เศียร ไปทางทิศเหนือแล้วก็มีความงดงามเป็นอย่างมากค่ะทุกคน คืออ้อตะลึงมากตอนที่เข้ามาเห็นครั้งแรกก็คือใหญ่โตแล้วก็งดงามมากๆจริงๆค่ะ เวลาเดินทางต่างจังหวัดนะคะทุกคน สถานที่ที่อ้อเนี่ยมักจะแวะอยู่บ่อยๆก็คือวัดนะทุกคน เพราะว่าอ้อรู้สึกว่าเวลาเราเดินทางเนี่ยเราก็แวะตามวัดต่างๆที่เราไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ผ่านนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้ทำบุญทำทานทำแบบหลายๆอย่างทำบุญหลายๆอย่างเนี่ยมันทำให้รู้สึกเราอิ่มบุญนะแล้วก็ได้รับพรนะคะ อ้อก็เลยไม่พลาดที่จะแวะวัดต่างๆนะคะ ซึ่งทริปทางเหนือที่อ้อจัดroadtripให้ตัวเองเนี่ยก็แวะวัดซะเป็นส่วนใหญ่เลยค่ะทุกคน
ความเฮงความรวย ลอยกระทงนะจ๊ะ
ก็หลังจากทำบุญไหว้พระขอพรสะเดาะเคราะห์อะไรกันไปนะคะ ก่อนที่จะออกจากวัดนะคะ เพื่อที่จะเดินทางต่อไปเนี่ย อ้อก็แวะมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ของบริเวณวัด ซึ่งตรงนี้เนี่ยเรียกว่าวังมัจฉานะคะ ทุกคน เป็นบริเวณที่เป็นเขตอภัยทานที่เหมือนกับว่าเราสามารถให้อาหารปลาอะไรอย่างนี้นะคะ ได้ แต่ว่าวันที่อ้อไปเนี่ยเขาปิดทุกคน อ้อก็ได้แต่เดินดูบริเวณรอบๆนะคะ ซึ่ง บรรยากาศดีมาก อากาศดี แล้วก็ท้องฟ้าสวยมากๆเลยค่ะ
ด้วยไหม ก็ได้ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไป พิษณุโลกนะคะ คือยังไม่ไปถึงไหนเลยตอนเนี้ยมัวแต่แบบไหว้พระทำบุญ
คือตอนนี้อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาริมน่านนะคะ คนเยอะมาก ตอนนี้คือเป็นเวลา กี่โมงเนี่ย นี่ ตอนนี้คือแบบ บ่ายโมงครึ่งอะแต่คือคนเยอะมากทุกคนคนเยอะ แล้วก็ สำหรับใครที่ไม่เคยมาทานนะคะ เขาก็จะมีที่จอดรถให้นะคะ ข้างหลังร้านก็คือเลี้ยวเข้าซอยไป แล้วก็เลี้ยวขวาอีกทีจะเป็นที่จอดรถของร้านนะคะ แต่ว่าของอ้อตรงไปมันมีที่จอดพอดีอ้อก็เลยจอดตรงที่มันไม่ขาวแดงทุกคน แล้วก็วิธีการสั่งนะคะ ก็คือมาถึงใช่ไหมเราก็ต้องเขียนใส่กระดาษข้างหน้านะคะ เขียนชื่อแล้วก็จำนวนที่นั่งแล้วก็ ปักไว้กับหมุดของเขานะคะพอถึงเวลาเขาก็จะ เอากระดาษไปเรียกชื่อเรียกคิวนะคะ พอเราได้คิวปุ๊บนี่ก็คือซอสจะให้ดูบรรยากาศร้าน พอเราได้คิวมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบเป็นออเดอร์ให้เราใส่นี่ก็จะมีนี่ รายการอาหาร ก็มีก๋วยเตี๋ยวต่างๆอ้ออุ๊ย อ้อสั่ง บะหมี่ ต้มยำห้อยไข่ไป ส่วนพี่เจี๊ยบสั่งโบราณต้มยำ ไปนะคะ แล้วก็น้ำอ้อก็สั่งเป็นโอเลี้ยงนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีแบบนี่ รายการ ต้มยำ แล้วก็จะมี ไม่มีแหละ นั่นแหละแล้วก็จะมีอันนี้ก็คือโต๊ะที่เรานั่ง ขาที่เราห้อยเราก็ห้อยไปอย่างนี้ห้อยขา บรรยากาศของร้านก็คือแบบคนเยอะแต่ว่าก็กว้างนะคะถ้า มาแล้วหนึ่งอย่างแรกที่สั่งไป ก็คือหนังหมู แล้วก็โอเลี้ยงนี่ ก็รอก๋วยเตี๋ยว แต่ว่าสั่งขนมถ้วยไปแต่มันหมด อันนี้เป็นโบราณห้อยไข่นะคะนี่น่ากินจังเลย ของพี่เจี๊ยบเป็นต้มยำโบราณก็น่ากินเหมือนกัน ขอตัวไปรับทานก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาบอกว่าอร่อยไม่อร่อยตอนนี้พื้นที่ไม่สะดวกที่จะให้ดูว่ากินยังไงนะคะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ของอ้ออะไรนะสุโขทัยปะ
ห้อยไข่
อ๋อคือห้อยไก่
โบราณห้อยไข่ ชอบตรงห้อยไข่ เบิ้ล อืม
เส้นเขาอร่อย
อืม
เส้นแบบ
หนึบหนึบ
จริง
อืม
อร่อยที่เส้น
มันเป็นไงคะ
เหนียวนุ่ม
อืมหนึบหนึบหนึบอันนั้นเป็นบะหมี่อันนี้จะเล็ก
กลิ่นแบบเส้นสด
อืม แต่อร่อยที่สุดคืออะไรวะ หนังหมู กรอบมากทุกคน
คลิปหน้าสถานีต่อไปแพร่น่านนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ